เจ้าตั๊กแตนตัวน้อย เห็นไหมครับ นี่คือเจ้าตั๊กแตนนะครับ สวยๆเลยตัวนี้ นะฮะ ดูสภาพพื้นดินนะครับ พื้นหินเขานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้ามอสอย่างหนึ่งนะครับมอสอีกอย่างหนึ่งนะครับมอสสาหร่ายนะครับ นี่ครับความชุ่มชื้นของเขาครับผม เราจะมีมอสปรับปลายนะครับ แต่ตรงนี้วันนี้มามาถ่าย กระตักกระแตนตัวน้อย ว่าไงลูก ไม่ขยับเลยครับพอได้ยินเสียงคนไม่ขยับเลย นะฮะ ภาพดีๆบรรยากาศดีๆครับผม ต้นเฟิร์นก็มีนะครับ เฟิร์นอยู่ด้านบนนู้นครับ สวยเลยครับสวยเลย นี่ครับเจ้ารังผึ้ง ธรรมชาติคืนกับธรรมชาติครับผม ให้ธรรมชาติให้มันสมดุลครับ แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขครับ นะฮะ วันนี้ เดินทางกลับแล้วครับผม สวัสดีครับ